นะครับ ทดสอบนะครับ ทดสอบก็วิธีง่ายๆนะครับ ถ้าคุณครูจะออกเยี่ยมบ้านก่อนนะครับ ให้คุณครูเข้าไปในไลน์กลุ่มหรือแชทที่คุณครูสามารถแชทส่วนตัวได้นะครับ คุณครูกดบวกครับ คุณครูกดตรงตำแหน่งที่ตั้งนะครับ คุณครูกดตรงจุดสามจุดครับ เนี่ยครับตรงจุดเนี้ยครับ จุดมุมบางรุ่นก็เป็นจุดนี้ กดจุดจุดจุดนะครับ แล้วตำแหน่งจะอยู่ตรงนั้นนะครับ ให้คุณครูกดแชร์นะครับตำแหน่งพิกัดจะขึ้นไปนะครับ แล้วคุณครูค่อยเข้ามาในมือถือหรือ PC เดี๋ยวลองทำในมือถือดูนะครับ ผมกดตำแหน่งสมมติว่าผมแชร์ตำแหน่งมาแล้ว แล้วกดเข้าตำแหน่งเข้าไปนะครับ แล้วกดเปิดที่แอปนะครับ แอป Google Map ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เนี่ยครับ เนี่ยครับ พิกัดตรงนี้ครับ ตรงเลขเนี่ยครับ เนี่ยครับ เลข1469348800 104 200 4690คุณครูเซฟตรงนี้นะครับ แล้วเอามาลงในข้อมูลของผม ผมกำลังดำเนินการสร้างคลิปนะครับ วิธีการกรอกข้อมูลและการหาพิกัดให้อยู่นะครับใจเย็นนะครับ คุณครูสวัสดีครับ